ชายฉกรรจ์ลึกลับ เดินนำกลุ่มเชลยผ่านไปในป่าดงดิบมืดครึ้ม เต็มไปด้วยรอยเท้าสัตว์ขนาดใหญ่มากมาย เบื้องบนยอดไม้มีเสียงนกแปลกๆร้องดังมาเกือบตลอดเวลา หลายครั้งต้องข้ามลำห้วยทั้งเล็กและใหญ่ ลำห้วยทุกสายมีน้ำใสแจ๋ว บอกให้รู้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่า จนกระทั่งหนึ่งชั่วโมงผ่านไป ป่าทึบจึงค่อยโปร่งขึ้นทีละน้อย เริ่มเห็นร่องรอยการตัดไม้ และมีรอยเท้าคนย่ำไปมาบนพื้นดิน จนอีกครึ่งชั่วโมงต่อมาจึงเห็นไร่นาที่ดูเหมือนว่าเพิ่งถางป่าลงใหม่ๆคงจะใกล้บ้านของพวกมันแล้ว สุระกระซิบพรชัย ใช่ อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันเป็นพวกไหนถึงได้มาตั้งบ้านเรือนอยู่กลางป่าอย่างนี้ ชัดได้ยินเสียงคุยจึงหันหน้ามาบอกว่า เท่าที่เคยรู้มา ป่าพม่าช่วงนี้มีแต่กะเหรี่ยง หรือบนขึ้นไปก็อาจมีพวกว้า แต่ไอ้พวกนี้มีหน้าตาไม่เหมือนชาวเขาเผ่าไหนทั้งสิ้น แถมยังพูดไทยชัดแจ๋วอีก นั่นสิ ว่าไงพรานแพ้กับพรานทรงพอจะเดาได้ไหม ว่าไอ้พวกนี้เป็นใคร สุระหันไปถามพรานทั้งสอง พรานแพ้กับพรานส่งส่ายหัวพร้อมกัน พรานเฒ่าพูดเบาๆมืดแปดด้านจริงๆครับ ผมอยู่ชายแดนพม่ามาตั้งแต่เกิด ปู่ย่าตายายก็อยู่ที่นี่ แต่ไม่เคยมีใครเอ่ยถึงคนพวกนี้เลย รู้กันอยู่ว่ามีแต่กะเหรี่ยง แล้วก็เลยขึ้นไปตอนบนก็มีพวกว้า แต่คนพวกนั้นล้วนพูดไทยไม่ได้ทั้งนั้น ลองถามโพคาอีกทีสิ เผื่อตอนนี้มันพอจะนึกออกมั่ง พรชัยหันไปบอกพรานส่ง พรานส่งหยุดเดินรอโพคาที่เดินตามหลังมาห่างๆ แล้วคุยอะไรกันชั่วครู่ก่อนจะรีบเดินขึ้นมาบอกว่า โพคาก็นึกไม่ออกครับ มันบอกว่าอยู่ในป่ามาตั้งแต่เกิด ยังไม่เคยได้ยินเรื่องราวของคนพวกนี้เลย สุดท้ายมันบอกว่าอะไรรู้ไหมครับ พรานส่งพูดค้างไว้ มันบอกว่าอะไร พรชัยเร่ง ขณะที่คนอื่นๆก็จ้องหน้าพรานส่งอย่างอยากรู้อยากเห็น มันบอกว่าสงสัยพวกเราถูกผีหลอก ได้ยินคำตอบแล้วทุกคนอดยิ้มไม่ได้ ชัดหัวเราะออกมาดังๆมันจะบ้าแล้วมั้งผีบ้าอะไรจะมาหลอกคนได้กลางวันแสกๆอ้าวดูโน่นสิ สงสัยจะถึงบ้านเมืองของผีแล้ว พอทุกคนหันมองก็ตกใจจนอึ้งไปตามๆกัน ระหว่างช่องเขาสูงใหญ่ที่โอบล้อมอยู่ทั้งสองด้านนั้น ตรงกลางมีเนินใหญ่กว้างไม่ต่ำกว่าสองตารางกิโลเมตร ขนาบอยู่ด้วยลำห้วยใหญ่ หรือจะพูดว่าแม่น้ำก็คงได้ แลเห็นน้ำใสไหลเชี่ยวกระทบแก่งหินเป็นฟองขาวอยู่ทั้งสองด้าน สิ่งที่ทำให้ทุกคนแปลกใจจนต้องขยี้ตาก็คือ กำแพงเมืองสูงใหญ่ สร้างด้วยไม้เนื้อแข็ง มีป้อมค่ายหอรบ ราวกับฉากในภาพยนตร์โบราณที่เคยเห็นมา ไม่น่าเชื่อ ว่าภาพที่เราเห็นจะเป็นของจริง หรือนายว่าไง สุระหันไปมองหน้าชัด ใช่ ใครจะคิดว่ามันมีเมืองใหญ่ขนาดนี้ในป่า ชายหนุ่มพูดโดยไม่หันมามองหน้าเพื่อน พันโทชาตรีครางเบาๆในว่าโพคาชำนาญป่านี้นักหนาแล้วทำไมไม่เคยรู้ว่ามีเมืองใหญ่ขนาดนี้ด้วย เราเองเรียนแผนที่ทหารมาอย่างละเอียดยิบก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้แม้แต่น้อย สุระหัวเราะ เหลือเชื่อจริงๆได้มาเห็นอย่างนี้ไม่เสียชาติเกิดแล้วพวกเรา เอาขนาดนั้นเชียวหรือเพื่อน ทำไมนายถึงคิดอย่างนั้น ชาร์ตหันไปมองหน้าเพื่อน อ้าวก็เคยเห็นแต่ในหนังฝรั่งหรือไม่ก็ลิเกพวกจักรจักรวงวง ใครจะคิดว่ามีบ้านเมืองแบบนั้นจริงๆในป่า หวังว่าพวกเราคงไม่ต้องหมอบคลานเข้าไปเฝ้าพระองค์หญิงหรอกนะ ไม่ทันที่ใครจะพูดอะไรต่อไป ชายหนุ่มหัวหน้าคณะที่นำมาก็บอกกับทุกคนว่า เอาพวกท่านเตรียมตัวเข้าเฝ้าเจ้าหญิงของเราได้แล้ว สุราดีดนิ้วเปาะ เห็นไหมเหมือนที่เราว่าไหมล่ะ ว่าแล้วก็หันไปถามคนนำทาง ไหนลองบอกมาสิว่าเจ้าหญิงของแกชื่ออะไร หวังว่าคงจะไม่ได้ชื่อเจ้าหญิงทิ้งนองหน่อยนะ <laughs> หัวหน้าคนนำทางตาเขียวปัดทันที หุบปากเดี๋ยวนี้นะ อย่าทำเป็นปากพล่อยพูดจาดูหมิ่นเจ้าหญิงของเราให้ได้ยินอีกระวังหัวจะหลุดจากบา สุรธรรมคอยน โอ้ยโย ขอโทษทีเถอะพ่อหนุ่มก็บอกมาสิว่าเจ้าหญิงของแกชื่ออะไรจะได้ไม่เรียกผิดอีก หนุ่มใหญ่ ซึ่งคงจะเป็นนายทหารแห่งเมืองลึกลับกลางป่าบรรยายช้าๆให้ทุกคนฟัง ฟังให้ดีนะบ้านเมืองของเราชื่อว่าอารัญญคาม อยู่กันด้วยความสงบสุขมาช้านาน โดยมีเจ้าหญิงอรัญญานีเป็นเจ้าผู้ครองนคร พอได้ยินเท่านี้ สุระก็รีบขัดขึ้นทันที เดี๋ยวก่อนหมายความว่า พวกแกมีเจ้าหญิงเป็นกษัตริย์ใช่ไหม และผู้ชายล่ะไปไหนกันหมด มีเจ้าชายหรือเปล่า ทหารหนุ่มร่างใหญ่มองหน้าสุระอย่างไม่ค่อยจะพอใจนัก แต่ก็ตอบว่า ใช่ เรามีเจ้าหญิงเป็นกษัตริย์แวดล้อมไปด้วยนางกำนันที่เป็นหญิงงามล้วนๆ ส่วนพวกผู้ชายอย่างเราก็เป็นทหาร ทำหน้าที่คุ้มกันเจ้าหญิง พอได้ยินเท่านี้สุระก็ส่งเสียงอุทานมาเบาๆว่านี่มันเมืองของคนหรือว่าผึ้งกันแน่ ส่วนชัดก็อดขัดไม่ได้ เดี๋ยว ไหนลองบอกมาสิว่า เจ้าหญิงของพวกแกอายุเท่าไหร่ แล้วครองเมืองนี้มานานเท่าไหร่แล้ว พวกเราไม่มีการนับอายุ ไม่มีใครรู้ว่าเจ้าหญิงของเราอยู่มานานแค่ไหน แต่เดี๋ยวพวกท่านเข้าเฝ้าแล้วก็จะได้เห็นเอง ว่าเจ้าหญิงของเรายังคงสิริโฉมงดงามดั่งสาวรุ่นแรก คราวนี้สุระร้องออกมาดังลั่น สนุกแล้วโว้ย พวกเราหลงเข้ามาในเมืองแม่ไม้แน่นอน รีบพาพวกเราไปเฝ้าเจ้าหญิงของแกเร็วๆเถอะ อยากเห็นเต็มทีแล้วว่าจะสวยแค่ไหน หัวหน้านายทหารทำหน้าดุ อย่าทำเป็นปากพล่อยไป ข้าราชบริพารในวังแม้จะเป็นหญิงก็จริง แต่แข็งแรง และอาจจะฆ่าพวกท่านได้ง่ายๆถ้าไม่สงบปากสงบคำเสียบ้าง เราขอร้องว่าอย่าได้พูดจาดูหมิ่นหรือแทะโลมเจ้าหญิงของเราเป็นอันขาด ถึงชมว่าสวยก็ไม่ได้อย่างนั้นหรือ คราวนี้เป็นคำถามของผู้พันหนุ่มโสด อยู่ที่การพูดของท่านถ้าชมด้วยใจจริงไม่มีการทะลึ่งหรือเกี้ยวพาราสีก็ไม่เป็นไร พรชัยที่นิ่งอยู่นานแล้วถามขึ้นบ้าง เดี๋ยวก่อนพ่อหนุ่มรูปหล่อ ท่านยังไม่ได้บอกพวกเราเลยว่าท่านชื่ออะไรแล้วมีตำแหน่งอะไร จะได้เรียกกันถูก อ๋อ เรามีชื่อว่าภูคำ มีตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการด้านการรบของเมืองนี่ โอ้โหใหญ่ไม่เบา สุรพึมพำ ถ้าเป็นบ้านเราก็คงเทียบได้กับผบ.ทบ.เชียวนะนี่ พันโทชาตรีอุทาน เอาถ้าพร้อมกันแล้วก็เดินตามเรามาเลย หนุ่มรูปงามที่ชื่อภูคำกล่าวจบก็เดินนำหน้า โดยมีทหารกล้าอีกกลุ่มใหญ่ปิดท้าย ทางเดินเข้าสู่ประตูเมืองปูด้วยหินเรียบกว้างขวางสะอาดสะอ้าน ไม่มีใบไม้ร่วงหล่นให้เห็นสักใบเดียว ทุกคนสอดส่ายสายตามองหาทางหนีทีไล่ สองข้างทางเป็นหมู่บ้าน มีบ้านเรือนเรียงรายเป็นระเบียบราวกับบ้านจัดสรร ทุกบ้านสร้างด้วยไม้เนื้อแข็ง แม้แต่หลังคาก็เป็นไม้แบบแป้นเกล็ด ผู้คนทั้งหญิงและชายส่งสายตามองคนแปลกหน้าแล้วยิ้มให้อย่างมีไมตรี พรชัยเดินไปกระซิบกับชัด นี่นายสังเกตอะไรไหม หืมมีอะไรหรือ ชัดหันมาถามเบาๆ ก็นายลองดูสิ ไม่มีคนแก่ให้เห็นสักคนเดียว มีแต่คนหนุ่มคนสาวทั้งนั้นเลย ชัดส่งสายตาไปรอบๆหมู่บ้านสองข้างทางแล้วบอกว่า เออจริงของนาย บ้านเมืองนี้ไม่มีคนแก่ให้เห็นจริงๆอะไรไม่ว่า นายลองดูสิทั้งผู้หญิงผู้ชายล้วนหน้าตาดีๆทั้งนั้น พันโทชาตรีได้ยินเสียงโต้ตอบของเพื่อนก็เดินเข้ามาร่วมวงด้วย หรือว่าเราจะหลงเข้ามาในเมืองแซงกรีล่า เขาหมายถึงเมืองลับแลบนเทือกเขาหิมาลัย ในนิยายของเจมส์หินตัน ที่มีแต่คนหนุ่มสาวไม่มีคนแก่ และเป็นดินแดนบริสุทธิ์มีแต่คนดีไม่มีคนร้าย ชัดฟังแล้วบอกว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ดีนะสิแต่เรากลัวว่าจะไม่ใช่เพราะแซงกรีล่าไม่มีทหารไม่มีการรบ แต่นายลองดูเมืองนี่สิ มีทั้งค่ายคูประตูเมืองแข็งแรง เหมือนเตรียมไว้ป้องกันข้าศึกอย่างนั้นแหละ แล้วในป่าอย่างนี้จะไปรบกับใคร คงไม่มีเมืองอื่นอีกแล้ว นั่นสิ ขืนมีหลายๆเมืองในนี้ก็ไม่ใช่ป่าอีกต่อไป ดูสิเรามาถึงประตูเมืองแล้ว ประตูเมืองแข็งแรงถูกเปิดออกช้าๆ ภูคำนำหน้าพาทุกคนเข้าไปข้างใน พอโผล่เข้าไปก็เห็นอาคารสูงใหญ่ เป็นปราสาทไม้ล้วนๆ ไม้ที่สร้างปราสาททุกชิ้นสลักสลาอย่างวิจิตรพิสดาร เป็นรูปลายดอกไม้และเทพพนม มีการลงรักปิดทองจนเหลืองอร่ามน่าตื่นตาตื่นใจ สุระถึงกับอ้าปากอุทานอย่างไม่เชื่อสายตาตัวเอง โอ้โห นี่มันมีปราสาทราชวังสวยงามอย่างนี้ในป่าได้ยังไงกัน แล้วทำไมคนภายนอกไม่เคยได้ข่าว ชัดก็ตะลึงในความงามเช่นกัน นั่นสิ ปราสาทไม้หลังนี้เล็ดลอดสายตาคนทั้งโลกไปได้ยังไง ใครรู้บ้างว่าปราสาทหลังนี้ใช้ไม้อะไรสร้าง พรชัยถาม คงไม่ใช่ไม้สัก เพราะดูน้ำหนักมากไม่ใช่เล่น ไม้อะไรพรานแพรรู้ไหมครับ ชัดหันไปถามพรานเท่า ไม้ตะเคียนครับ ทุกอย่างเป็นไม้ตะเคียนหมดเลย พรานแพรตอบ คำพูดของพรานแพรทำให้ทุกคนนึกถึงเหตุการณ์ก่อนจะถูกนำตัวมา ชัดบอกว่า ใช่เลย พวกเรานึกออกไหม ป่าที่เราหลงเข้ามาเป็นดงตะเคียนล้วนๆเลย แสดงว่าตะเคียนดงนี้กว้างใหญ่มากขนาดสร้างเมืองได้ทั้งเมือง สุระบอกว่า นี่ถ้าให้เราตั้งชื่อนะ พระราชวังหลังนี้ต้องชื่อว่าวังตะเคียน เออฟังแล้วน่ากลัวดี นั่นดูสิผู้หญิงพวกนั้นคงเป็นนางกำนัล สวยๆทั้งนั้นเลย ทุกคนมองตามไปก็เห็นหญิงสาวหลายคน ล้วนรูปร่างสง่างามหน้าตาสดใสสวยงามทุกคน หญิงเหล่านั้นแต่งกายด้วยเสื้อผ้าไหมคลิปเงินและทอง เป็นชุดผ้าถุงยาวกรอมเท้ามีสบายเฉียงเป็นท่อนบน สุระอดไม่ไหวอุทานเบาๆ แม่เจ้าโว้ยพวกเราหลงเข้ามาในเมืองแม่ไม้แน่ๆเลย ดูสิแต่ละคนสวยจนไม่มีที่ติ แต่งตัวยังกับจะไปงานราตรีสโมสร แต่สาวงามที่เราเห็นนี่ไม่ใช่แม่ม่ายแน่ เพราะแต่ละคนดูยังแรกรุ่นกันทั้งนั้น สงสัยเขาคงคัดแต่สวยๆมาทำงานในวัง พรชัยพูดและมองหน้าภรรยาอย่างเกรงใจ หญิงสาวหัวเราะแล้วพูดเบาๆนี่หวังว่าคุณสุระคงไม่เพลินเมืองนี้จนลืมกลับบ้านนะคะ โถคุณนี้พูดอะไรอย่างนั้น พวกเรามาด้วยกันก็ต้องกลับด้วยกัน นั่น ภูคำกำลังจะพาเราเข้าวังแล้ว นายทหารหนุ่มเดินนำขึ้นไปยังบันไดไม้กว้างใหญ่ ตรงเข้าไปในอาคารชั้นล่างของตัวปราสาทที่แวดล้อมไปด้วยข้าราชการบริพารหญิง แต่ละคนล้วนสวยหยาดเยิ้ม พอเห็นคนแปลกหน้าเดินมาก็ยิ้มให้อย่างมีไมตรี ทุกคนรู้สึกใจเต้นเป็นตีกลองเมื่อรู้ตัวว่าจะได้เข้าเฝ้าเจ้าหญิงผู้ครองเมืองลึกลับกลางป่าลึกแห่งนี้ ผู้คำพาคนทั้งหมดเข้ามายืนอยู่ตรงกลางห้องโถงใหญ่ เบื้องหน้าเป็นพระตำหนักที่ประทับปิดทองเหลืองอร่าม ทุกคนใช้สายตามองไปรอบๆด้านข้างของตัวปราสาทหรือพระราชวังหลังนี้มีหน้าต่างบานใหญ่ ล้วนแกะสลักเป็นลวดลายดอกไม้และเทพพนมละเอียดยิบ ม่านหน้าต่างที่โดนลมพัดปลิวไสวก็เป็นผ้าอย่างดีคลิปด้วยเงินและทองเป็นมันละเลื่อม เบื้องบนเพดานที่สูงลิ่วยังมีลวดลายแกะสลักไม้รับกับบัวหัวเสาทุกต้น ตามต้นเสาที่เป็นไม้ตะเคียนขนาดใหญ่กว่าสองคนโอบ มีโคมไฟซึ่งคงจุดตะเกียงไว้ยามค่ำคืน เลยออกไปยังประตูทางเข้ามีเหล่าข้าราชบริพารหญิงล้วนๆ ทุกนางล้วนเป็นสาวสวยแต่ทว่าดูเข้มแข็งไม่แพ้ผู้ชาย ผู้คำหันมาบอกกับทุกคนดังๆได้เวลาเจ้าหญิงจะเสด็จออกมาประทับที่พระตำหนักแล้ว ขอให้ท่านถวายคำนับพร้อมๆกัน ทันใดนั้น เสียงเครื่องดนตรีที่มีทั้งเครื่องดีดสีตีและเป่า ซึ่งเดาไม่ออกว่าเป็นอะไรบ้าง ก็บรรเลงเพลงประหลาดแต่ไพเราะเพราะพริ้งชวนฟัง ทุกคนพากันจ้องเขม็งไปที่ม่านผืนใหญ่ที่ปิดบังด้านหลังพระตำหนักไว้ แล้วไม่ถึงอึดใจม่านก็ถูกดึงให้เผยออกจากกันช้าๆทุกคนที่ยืนจ้องอยู่ถึงกับอ้าปากค้างด้วยความตื่นตะลึง ร่างของหญิงงามนางหนึ่ง สูงไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรในชุดผ้าไหมคลิปทองทั้งผืนยาวกรอมเท้า ช่วงบนเป็นสบายเฉียงแวววาวด้วยดิ้นเงินและทอง เข็มขัดทองเส้นใหญ่ที่เอวมีหัวเป็นรูปงูฝังเพชรวูบวาบ หญิงสาวก้าวเดินออกมาอย่างสง่าผ่าเผยเชื่องช้าเนิบนาบ ทว่างดงามอย่างมีสง่าราศี ผิวกายขาวละมุนเหมือนน้ำนมสด ใบหน้ารูปไข่นั้นสวยเฉียบเอิบอิ่มจมูกโด่งเป็นสันรับกับในตาโตคมเข้ม อยู่ภายใต้เรียวคิ้วดำขลับมีขนตางอนเช้ง ส่วนผมนั้นเกล้าสูงมีมงกุฎสีขาวประดับเพชรพลาวอยู่โดยรอบ ทุกคนถวายคำนับเจ้าหญิง เสียงของภูคำทำลายความเงียบขึ้น ทำให้ทุกคนที่มัวแต่ตะลึงอยู่สะดุ้งสุดตัว แล้วก็โค้งคำนับตามกันอย่างเงอะงะ เจ้าหญิงเสด็จขึ้นประทับบนพระแท่นหรือตำหนัก โดยมีข้าราชบริพารหญิงยืนเคียงข้างอยู่ด้านละสองคน หลังจากนั้นนางก็ยิ้มอย่างมีเสน่ห์เย้ายวน แล้วเอ่ยปากทักทายกับคณะของคนแปลกหน้า ด้วยน้ำเสียงที่ใสและไพเราะราวระฆังเงิน สวัสดี ท่านผู้ที่มาจากแดนไกล อรัญญคามขอต้อนรับท่านด้วยความยินดี สิ้นเสียงของเจ้าหญิง ชัดกระแอมเบาๆ แล้วกล่าวออกไปอย่างกล้าหาญ ถ้าต้อนรับด้วยความยินดี ทำไมต้องมีการมัดมือมัดเท้า พาเราเดินมาเหมือนเชลยอย่างนี้ล่ะ แถมอาวุธก็ยึดของเราไปหมด คำพูดของชัดทำให้ทุกคนตะลึง นึกไม่ถึงว่าเขาจะกล้าต่อว่าเจ้าหญิงรุนแรงอย่างนี้ ภูคำเองถึงกับหน้าเสีย แต่เจ้าหญิงกลับยิ้มอย่างใจเย็น พร้อมพูดปลอบใจขึ้นว่า เราขออภัยท่านหัวหน้าคณะ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ ก็ไม่รู้จะนำท่านมาหาเราได้อย่างไร แต่รับรองว่าท่านจะปลอดภัย และได้รับการดูแลอย่างดีจากทหารของเรา แล้วอาวุธของเราล่ะ ท่านจะคืนให้เราได้ไหม ชัดรุกต่ออย่างไม่ยอมลดรา ใจเย็นๆสิ บอกแล้วไงว่า ตราบใดที่ท่านยังอยู่ที่นี่ ทุกคนจะปลอดภัย โดยไม่ต้องใช้อาวุธใดๆเลย เจ้าหญิงหยุดเว้นวรรคไปชั่วครู่ แล้วเอ่ยต่อมา แต่ว่าท่านอาจจะต้องใช้มันก็ได้ ถ้าท่านรับปากว่าจะช่วยเรา ท่านต้องการให้พวกเราช่วยทำอะไรหรือ คราวนี้เป็นเสียงของพันโทชาตรี อ๋อ เรื่องนี้มันใหญ่ คงต้องใช้เวลาทำความเข้าใจ และอธิบายกันอีกยาว เอาละ วันนี้พวกท่านเดินทางมาเหนื่อยๆ ไปพักผ่อนกันให้สบายใจสบายกายเสียก่อนเถอะ พรุ่งนี้เราค่อยมาคุยกันอีกที พูดจบก็หันไปทางภูคำ ภูคำ รับรองแขกของเราให้ดีที่สุดเลยนะ อย่าให้มีอะไรขาดตกบกพร่องได้ ภูคำโค้งคำนับ หลังจากนั้นเจ้าหญิงก็เสด็จลงจากพระตำหนัก ภูคำร้องดังๆขึ้นอีกครั้ง ถวายคำนับ ทุกคนทำตาม แล้วเจ้าหญิงก็เดินช้าๆ เนิบนาบ เหมือนลอยไปในอากาศกลับเข้าไปทางเดิม โดยมีทหารหญิงเดินตามหลังไปห่างๆ ภูคำหันมายิ้มให้กับทุกคน เชิญท่านไปพักผ่อนให้สบาย เราจะพาไปยังที่พัก เดี๋ยวอาหารและน้ำจะตามมา พูดจบก็ผายมือแล้วออกเดินนำหน้าพาออกไปนอกพระราชวังตามเดิม ภูคำพาเดินผ่านมาตามทางเดินที่ปูลาดด้วยหินอย่างดี มีสวนดอกไม้สวยๆประดับอยู่ทั้งสองข้างทาง บริเวณนี้คงเป็นสวนในพระราชวังจึงไม่มีบ้านเรือนของราษฎรให้เห็น มีแต่เหล่านางพระกำนัลที่ล้วนสวยสดงดงามกำลังเด็ดดอกไม้ บางก็รดน้ำพรวนดินอยู่อย่างขมักเขม้น เมื่อคณะของคนแปลกหน้าเดินผ่านไป ทุกนางเหล่านั้นก็พากันยิ้มให้อย่างอ่อนหวาน จนสุระถึงกับอุทานเบาๆ โอ้ยทำไมสาวๆในวังถึงได้สวยอย่างนี้ นี่ถ้าให้เราอยู่นานไป สงสัยกลับไปคงไม่มองสาวคนไหนอีกแล้ว ทำไมล่ะคะ วิชนีสงสัย อ้าว ก็เห็นแต่คนงามหยาดเยิ้มอย่างนี้ทุกวันกลับไปบ้านเมืองเราแล้วจะไปหาสาวสวยอย่างนี้ได้ที่ไหนอีก ชัดหัวเราะแล้วสัพยอกขึ้นว่า พูดอย่างนี้สงสัยนายชักจะอยากอยู่ที่นี่ขึ้นมาแล้วล่ะสิ นายอย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเราใจอ่อนอยู่ที่นี่ขึ้นมาจริงๆนายจะขาดเพื่อนดีๆไปคนหนึ่ง พันโทชาตรีซึ่งเป็นหนุ่มโสดอีกคนเอ่ยขึ้นบ้าง เราว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าไหมถ้าไม่มีปัญหา เราลองชวนสาวสวยที่เต็มใจออกไปอยู่กับเราข้างนอกดีกว่า หรือนายว่าไง สุระได้ฟังแล้วหัวเราะร่า นั่นแหละดีที่สุดเพราะถ้าให้เรามาอยู่เมืองนี้คนเดียว ต่อให้มีเมียสวยแค่ไหนเดี๋ยวก็ต้องเบื่อหรือเหงาขึ้นมาจะทำยังไง ภูคำพาเดินมาจนถึงหมู่เรือนไม้ที่ปลูกอยู่บนเนินมีลานหญ้าสวยด้านหน้า ล้อมรอบด้วยสวนดอกไม้หลากชนิดส่งกลิ่นหอมจรุงใจมาถึงก็บอกให้ทุกคนฟัง เราจัดบ้านไว้ให้ท่านพักคนละหลัง ยกเว้นคุณที่มากับภรรยาพักหลังเดียวกัน ทุกคนได้ฟังแล้วแปลกใจไปตามๆกันเพราะนึกไม่ถึงว่าจะจัดให้แยกกันนอนแบบนี้ ชัดถามขึ้นด้วยความแปลกใจ ทำไมต้องให้เรานอนแยกกันด้วยล่ะ นอนรวมกันก็ได้นี่นา ผู้คำหัวเราะ เจ้าหญิงทรงรับสั่งไว้แล้ว พระองค์คงอยากให้พวกท่านพักผ่อนให้สบายที่สุดแต่พวกเรากินนอนอยู่ด้วยกันมาตลอดมาจัดแยกกันอย่างนี้ก็เหงาแย่สิ พันโทชาตรีแย้ง ในใจเขาคิดถึงความปลอดภัยมากกว่า รับรองว่าท่านจะปลอดภัยและไม่เหงา ผู้คำพูดเหมือนรู้ใจว่าคู่สนทนาคิดอะไรอยู่ แล้วทำท่าป้องปากกระซิบเบาๆท่านอย่าเอ็ดไป เรามีพนักงานสวยๆคอยบีบนวด และเป็นเพื่อนคุยให้ท่านทุกคน คำพูดของภูคำทำให้ทุกคนแทบไม่เชื่อหูตัวเอง สุระถึงกับหัวเราะร่าด้วยความดีใจ โอ้โห เจ้าหญิงของท่านนี่ใจดียอดเยี่ยมไปเลย ทำไมรู้ใจผู้ชายที่ห่างไกลบ้านเมืองดีอย่างนี้ล่ะ เจ้าหญิงของเรารู้อะไรทั้งหมด ดังนั้นท่านไม่ต้องห่วง สุระหันไปมองหน้าพรานแพกับพรานส่ง ว่าไงพรานแพพรานส่ง จะปฏิเสธความหวังดีของเจ้าหญิงไหม สองพรานหัวเราะเก้อ พรานแพตอบอย่างฉลาดว่า เราคงไม่บังอาจไปขัดคำสั่งของเจ้าหญิงหรอกครับ พันโทชาตรีหัวเราะ <laughs> เออเห็นแก่ๆอยู่ในป่าในดงอย่างนี้ที่ไหนได้พรานแพนี่ฉลาดไม่เบาเหมือนกัน แล้วหมู่เอิบกับหมู่สมปองล่ะจะปฏิเสธไหม พรชัยแกล้งหันไปถามสองหมู่หนุ่ม เรามาด้วยกันว่าอะไรก็ต้องว่าตามกันสิครับ เมื่อพรานแพว่าอย่างนั้น ผมสองคนจะไปแย้งได้ยังไง จริงไหมหมู่เอิบ หมู่สมปองหันไปถามเพื่อน หมู่เอิบยิ้มเจือนๆเพราะรู้สึกกระดากอายวิชนีมากกว่า ตกลงทุกคนก็ได้ที่พักกันบ้านละคน ยกเว้นพรชัยกับวิชนีที่ได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็เป็นไปตามที่ภูคำบอก พอเข้าไปในบ้านเรียบร้อยก็มีสาวงามมาคอยปรนนิบัติพัดวีอย่างดี ทำให้แทบจะพากันลืมเรื่องที่ถูกควบคุมตัวมาไปเลย ตกเย็นภูคำจัดให้ทานอาหารรวมกันในห้องโถงใหญ่ ชัดขอร้องให้ภูคำมานั่งกินด้วยกัน จะได้ขอให้อธิบายความเป็นมาของเรื่องทั้งหลายให้ฟัง ซึ่งนายทหารหนุ่มก็ไม่ขัดข้อง ดังนั้น หลังจากกินอาหารที่มีรสชาติอร่อยอร่อยจนเกือบลืมอิ่มดีแล้ว ชัดจึงขอให้ภูคำเล่าเรื่องที่มาของเมืองนี้ให้ฟัง บ้านเมืองของเรา ภูคำเริ่มพูดช้าๆอยู่กันอย่างโดดเดี่ยวในป่า แต่ก็มีความสุขและสงบร่มเย็นมาเป็นเวลานานเท่าไหร่ไม่มีใครรู้ เราไม่เคยติดต่อกับโลกภายนอก ไม่เคยรู้ว่ามีใครอยู่ที่ไหนบ้าง นอกจากเมืองมเหสัก อ้าวนั่นเห็นไหม เราสงสัยตั้งแต่แรกแล้วว่าคงไม่ได้มีเมืองนี้เมืองเดียว แล้วเมืองที่ว่านั่นอยู่ไหนล่ะ สุระอยากรู้ ภูคำพูดต่อไป มเหสักตั้งอยู่บนที่สูงบนภูเขา บนนั้นเป็นป่าไม้สักล้วนๆคราวนี้พันโทชาตรีขัดจังหวะขึ้นมาบ้าง เออตั้งชื่อเมืองได้เหมาะดีตรงนี้เป็นป่าตะเคียนตรงนั้นเป็นป่าสัก หวังว่าคงไม่มีป่าประดู่ป่ามะค่าขึ้นมาอีกนะ สุระหัวเราะดังลั่น เออแล้วกษัตริย์เมืองนั้นชื่อเจ้าชายไม้สักทองหรือเปล่า คำพูดของสุระทำให้ภูคำไม่ค่อยจะพอใจนัก เขามองหน้าคนพูดอย่างเคืองๆท่านอย่าทำเป็นเล่นไป เรื่องที่เราจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้เป็นเรื่องคอขาดบาดตาย พวกท่านอาจจะไม่ได้กลับออกไปอีกเลยก็ได้ถ้ามัวแต่พูดเล่นไม่รู้กาลเทศะเช่นนี้ ชัดหันมาปรามเพื่อน ขอร้องเถอะ นายฟังภูคำเล่าเรื่องให้จบก่อนสิ สุระได้ยินแล้วเงียบเสียงไปทันที คราวนี้ภูคำจึงเล่าเรื่องต่อไป ผู้นำของเมืองนั้นเป็นชายมีชื่อว่ามเหสักเหมือนชื่อเมือง เป็นคนโหดร้ายทารุณมาก เคยให้ทหารมาจับผู้หญิงของเราไปทำทารุณหลายครั้งแล้ว สุระอยากจะบอกว่าก็ผู้หญิงที่นี่สวยขนาดนี้ใครจะไปทนไหว แต่ก็อดใจไว้ไม่ได้พูดอะไรออกไป ภูคำเล่าต่อไปเรื่อยๆ เท่านั้นยังไม่พอ กลุ่มคนเลวพวกนั้นที่อ้างตัวว่าเป็นกษัตริย์บนเขาสูง ยังพยายามจะเข้ามายึดครองเมืองของเราด้วย ซึ่งถ้าเป็นดังนั้นจริง ผู้หญิงของเราคงถูกกระทำทารุณกันหมดทั้งเมือง พอพูดมาถึงตรงนี้ ชัดจึงได้ทีถามขึ้นว่า เดี๋ยวก่อน ท่านลองบอกเรามาสิว่า บ้านเมืองของท่านที่เราเห็น ทำไมถึงมีแต่คนหนุ่มคนสาว ไม่เห็นมีเด็กหรือคนแก่สักคนเดียว ผู้คำทำหน้าอึดอัดใจ พูดไปท่านก็คงไม่เชื่อ เพราะเรื่องราวของเรากับของท่านมันต่างกัน พวกเราอยู่กันมาอย่างนี้ ไม่มีการเกิด ไม่มีการแก่ และไม่มีการตาย คราวนี้สุระร้องลั่น นานเห็นไหม นี่มันแซงกรีล่าชัดๆเลย ไม่มีเกิด ไม่มีแก่ ไม่มีตาย และไม่มีคนร้ายด้วยใช่ไหม ใช่แล้วท่าน ผู้คำพงกหัวให้ ในเมืองนี้ไม่มีคนร้าย ไม่มีใครพูดโกหก ไม่มีการคดโกง พวกเราหลงเข้ามาในเมืองลับแลแน่แล้ว ในโลกมนุษย์ไม่มีที่ไหนเป็นแบบนี้ได้หรอก ชัดถามต่อไปด้วยความกังวล ไหนลองบอกมาสิ แล้วท่านจับเรามาทำไม จะให้ไปช่วยรบกับพวกนั้นใช่ไหม ท่านเดาไม่ผิดหรอก เพราะบ้านเมืองเรามีแต่ผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่ ถึงจะแข็งแรงอย่างไรก็สู้ผู้ชายไม่ได้ เราจึงต้องอาศัยพวกท่าน คำพูดของภูคำทำให้ทุกคนอึ้งไปตามๆกัน เพราะตอนนี้จุดหมายของทุกคนคือต้องการกลับบ้านอย่างปลอดภัย ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ ไม่มีใครอยากอยู่ในป่านี้ให้นานออกไปอีก ต่อให้มีหญิงงามเพียงใดไว้ล่อใจก็ตาม